นะคะ อันนี้พี่หุยมีการบ้านอะไรเอ่ยเชิญค่ะ
เอ่อเจริญธรรมเอ่อกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ แล้วก็ เอ่อคารวะครูทุกท่านเอ่อเจริญธรรมสำนึกดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เอ่อ คือมันมันเผอิญนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะ วิบากกรรมหรืออะไรเนาะแต่ว่าคราวที่แล้วที่หุยส่งเรื่องเรื่องแบบว่า เอ่อที่โกยขยะหาไม่เจอนะแล้วคุณรู้นิดหน่อยบอกหุยว่าเออลองตั้งศีลที่จะไม่โทษคนอื่นหุยก็เออเออมันง่ายดีเนาะไม่ตั้งไม่ไม่โทษคนอื่นเพราะว่าเรามีคนให้โทษเยอะแยะเลยในบ้านเราก็คิดว่าเออเราก็ตั้งศีลว่าเราจะไม่โทษคนอื่นทีนี้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราตั้งศีลหรือเปล่านะมันก็มีวิ่งเข้ามาเลยเราไม่คิดหรอกทีแรกเราไม่คิดหรอกคือเอ่อ สองสามวันก่อนเนี่ยเราก็ไปเก็บ เก็บขยะมาเนาะเก็บขยะมาเสร็จเราก็แบบระหว่างทางเราก็ฟังท่านอาจารย์หมอเขียวไปเรื่อยๆอ่ะแล้วพอแล้วก็ไปแวะกับพี่สาวคนรองแล้วก็นั่งคุยกับเขาเสร็จคุยคุยเสร็จเราก็กลับบ้านกลับบ้านเพื่อจะมามาแยกขยะนะ ทีนี้ขณะกลับมาถึงบ้านเนี่ยเราก็ต้องกินข้าวข้าวมื้อเดียวนั่นแหละก็กินข้าวเสร็จก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง กินกินเสร็จเราก็ เราก็เอ๊ะ เราก็มานึกได้เฮ้ยจะไปทำทำแยกขยะแล้ว ต้องฟังอาจารย์หมอเขียวเราก็มาหาโทรศัพท์เอ้ยทำไมมันหาไม่เจอวะหาไม่เจอเอ๊ะเราจำได้ว่าเรานั่งฟังมาตลอดทางนะแล้วเราถือโทรศัพท์เข้ามาในบ้านแต่เราก็มาเตรียมอาหารที่จะกินเราก็เตรียมเตรียมแล้วก็กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยเพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้โทรศัพท์เพราะว่าช่วงนั้นมันจะยุ่งกับการกินกับการเตรียมอาหารอยู่ พอเรากินอาหารอะไรเสร็จล้างอะไรเสร็จเราก็มองหาโทรศัพท์เอ๊ะเราหาทำไมหาไม่เจอแล้วก็หาทั่วบ้านแล้วก็บอกหลานหรือก็บอกหลานว่าเอ้ย เห็นโทรศัพท์เห็นโทรศัพท์ข้าไหมเขาก็บอกไม่เห็นลองโทรลองโทรลองโทรมือถือดูก็โทรก็หาไม่เจอ หา หาไม่เจอแล้วก็แบบโอ้ยหรือว่าเราลืมไว้ที่บ้านพี่สาวคนรองเราก็แบบ เราก็โทรไปหาพี่สาวคนรองก็คุยเขาก็บอกเขาหาว่าเออเรานั่งคุยตรงนักกลาดนะเออมันมันมีไหมหาช่วยหาให้หน่อยหรือว่าเราพกใส่กระเป๋าแล้วก็มันหลุดออกจากกระเป๋าตรงหน้าบ้านหรือเปล่าไปหลังบ้านไปที่ยาร์ดเขาก็ให้เขาหาให้เขาบอกไม่มีไม่มี โทรไปปรากฏว่าหาอยู่ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงแล้วก็แบบเออไอหลานมันก็เดินตามหูเรื่อยๆมันก็บอกว่า โทรศัพท์มันแพงนะมันแพงนะเอ๊ะแต่เราก็เฉยๆแล้วก็บอกเออเราก็ไม่ได้เถียงอะไรเขาวันนั้นเราก็เดินไปเรื่อยๆเราก็แบบโอ้ยบอกว่ามันเสียเวลาเป็นชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงแล้วเราต้องรีบมาแยกขยะ เราก็บอกเออเออเออหาไม่เจอก็ช่างมันเถอะช่างมันเถอะไปไปเดี๋ยวจะทำขยะแล้วมันไม่มันเสียเวลาเยอะแล้วพอเรานั่งลงเป๊ะ พอแยกขยะไม่ถึงสิบห้านาทีนะหลานหุยมันก็มาบอกว่า เจอแล้วเจอแล้วเออเราก็งงอ้าวเจอแล้วเหรอใครเอาไปใครมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ไหน แล้วก็ก็บอกว่า ปรากฏว่าเป็นพี่สาวคนโตเอาไปไม่รู้เอาไปไว้ไหนนะเราก็ไม่ได้ไม่รู้เขาเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาเลยนะ เราก็มานั่งเอ๊ะทำไมเราไม่โกรธเราไม่เครียดเลยอ่ะ เราเหมือนกับหุยก็บอกไม่ถูกว่าทำไมนะแบบว่า คือเราก็ไม่ได้โทษใครแต่เราก็ว่าเออหาไม่เจอก็ช่างมันก็คงเป็นวิบากกรรมของเราแหละคือเสียก็ต้องเสียไปอ่ะนะ แต่ปัญหาคือเออช่างหัวมันปกตินี่นะโทรศัพท์หายนี่นะหุยก็คงเดินวุ่นวุ่นวุ่นเดินวุ่นทั้งวันน่ะแล้วก็ต้องต้องถามคนโน้นถามคนนี้แต่ปรากฏว่าหาไม่เจอก็ช่างมันอะไรเงี้ย ทีนี้เราก็มานั่งดูเอ๊ะทำไมคราวนี้เราไม่ เราไม่ได้ไปโทษใครเลยแล้วเราก็ไม่หงุดหงิดแล้วเราก็มานั่งทำงานโดยที่เรา เราแบบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะนะเราไม่ทุกข์กับสิ่งที่หายไปอ่ะ หุยก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะหรือนี่คือการที่แบบว่าเราตั้งศีลที่จะไม่โทษใครหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่คิดไงเราก็ไม่รู้ว่า เออแล้วมันจะมาลองใจเราไหมนะเนี่ยว่า เออเองไม่โทษเขาใช่ไหมข้าจะมาลองดูซิว่าข้าเอามีคนเอาไปแล้วเองจะรู้สึกยังไงแต่ปรากฏว่าหุยก็เฉยๆนะแล้วว่าเออหุยก็รีบไปบอกหลานหุยว่ารีบโทรไปบอกพี่สาวคนรองว่าเร็วๆโทรไปหาจิโกนะว่าเจอแล้วโทรศัพท์เจอแล้วแล้วหุยก็รีบกลับมาทำงานต่อ แล้วก็นั่งคิดเอ๊ะทำไมวันนี้เราไม่มีไม่หงุดหงิดเลยอ่ะเราก็แบบเฉยๆอ่ะชิวๆเราก็รีบรีบแยกขยะแยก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 ให้เสร็จ มันมันก็บอกไม่ถูกว่าทำไมอ่ะนะ หุยก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะเราตั้งศีลหรือเปล่าหรือว่า อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ไม่รู้ว่าตั้งศีลหรือเปล่า
แล้วรู้สึกเบาสบายไหมคะ
เบาสบายค่ะคือไม่ได้กังวลเลยอ่ะ
เบาสบาย
เออแบบว่าเราไม่กังวลว่าโทรศัพท์หายปกตินี่นะมันเคยหายหลายครั้งแล้วไงมีแต่เราทำหายอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าลืมมาที่ไหนแล้วก็หาไม่เจอแล้วก็ก็ได้อันใหม่มาแล้วก็แบบก็ทุกข์อยู่นะอุ้ยทุกข์มากเลยแหละเพราะว่าเรา
อืมค่ะ อืม ค่ะ
มีคนซื้อให้เราอยู่แหละแต่ว่ามันแพงมันแพง <laughs>
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่ดี
แต่คราวนี้มันนิ่ง
เรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นแล้วว่าเรามีความเปลี่ยนแปลงนะคะอาเชิญออนค่ะ
<laughs>
เพราะว่าเราวางใจได้ค่ะ ก็เลยไม่ทุกข์กับอาหุย อาหุยได้วางใจแล้วไงคะว่าเออหาเจอก็ได้ไม่เจอก็ได้
ค่ะ
เพราะอาหุยมีประสบการณ์มาก่อนว่า เออเวลาหาไม่เจอเราก็ทุกข์นะเสียเวลา คือของก็หายแล้วยังมาทุกข์ซ้ำตอนหาไม่เจอนี่อีกใช่ไหมคะ ตอนนี้อาหุยก็เริ่มเรียกว่าอะไรอ่ะได้ปัญญาแล้วรู้ว่าเออเราไม่ไปต้องต้องไปทำทุกข์ทับถมตนให้มันเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมคะจากที่ทุกข์ไปแล้ว เราไม่ได้ทำทุกข์ใหม่ ทีนี้ถ้ามันหายมันก็เป็นวิบากเก่าที่มันจะต้องหายใช่ไหมคะทีนี้พออาจจะพออาหุยวางวางใจได้ปั๊บ
ใช่
เออวิบากดีออกฤทธิ์ค่ะใช้ชดใช้ไปส่วนหนึ่งแล้ววิบากดีมันออกฤทธิ์ก็เลยหาเจอค่ะ อนุโมทนากับอาหุยค่ะไม่ทุกข์ก็ดีแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีกับอาหุยนะคะอาหุยจำเหตุการณ์นี้ไว้นะคะ ทุกครั้งเนี่ยไม่เกิดว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้าเราไม่บ่นไม่เพ่งโทษคนอื่นเนี่ย พลังงานส่วนนั้นเนี่ย คือถึงแม้ว่าจะเจอหรือไม่เจอโทรศัพท์นะคะ การที่เราไม่ทำส่วนนั้นเนี่ย
อืม
ใจเราก็สบายเป็นอย่างที่ตอนนี้ที่อาหุยคือมีประสบการณ์ครั้งนี้มันก็คุ้มแล้วค่ะ
ใช่
อันนั้นมันขาดทุนไง
ใช่
<laughs>
<laughs>
มันเปลืองพลังงานแล้วคนอื่นก็ไม่สบายใจไปด้วยตรงนั้นขาดทุนนะคะ
อืม
ส่วนไอ้ของที่สุดท้ายที่มันหายไปวันนี้ก็ตัดรอบหายแล้วหายเลย
อืมอืม จ้ะ
ถ้าได้คืนนี่กำไรแล้วก็ควรดีใจอีกต่างหากนะคะเนี่ย
อืม ขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาพี่หวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญอาอนงค่ะ
เดี๋ยวนะคะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ กราบคุรุทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาขอส่งการบ้านค่ะอนงท่าข้าม ชื่อเล่นชื่อนงค่ะ
อาอาอานงแหงนกล้องขึ้นนิดนึงค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะวันนี้จะมาขอส่งการบ้านเรื่อง ทุกข์หายฉับพลันค่ะ พอดีวันที่สี่ประมาณวันที่สี่ ปวดปัสสาวะน่าจะเป็นปัสสาวะท่อปัสสาวะอักเสบ เหมือนเมื่อก่อนที่เคยเป็นค่ะไม่รู้จะทำยังไงปวดมาก เอ๊ะนึกในใจต้องได้ไปหาหมอไหมเนี่ย แล้วพอมานึกได้อ๋อยาในตัวเราก็มี เสร็จแล้วก็ไปดื่มน้ำปัสสาวะค่ะ ดื่มไปสักประมาณสัก ห้านาทีหรือสิบนาที อาการที่ปวดมันก็หาย หายแล้วเรานึกในใจเออมันหายแล้ว แล้วต่อไปวันนั้นทั้งวันนะคะเวลาไปฉี่ก็ ดื่มตลอดไปแล้วมันก็หายไปเลยค่ะ เพราะว่าโอ้ดีละต่อไปจะได้ไม่ต้องไปหาหมอเมื่อก่อนนี้จะต้องไปหาหมอแล้วก็ไปเอา ยาแก้อักเสบมากินกินยาแก้อักเสบก็แพ้ค่ะไม่อยากกินเพราะว่าเอ๊ะ เราก็ดู รายการนี้ตลอดแล้วเราทำไมไม่จำว่าต้องกินนะนี่ จริงๆแล้วก็กินตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะแต่มันคงจะไม่พอนะคะก็เลยอืมวันนั้นทั้งวันกินแล้วมันก็หายเลยค่ะ หรือว่าเออจะเอามาเอานี่มาส่งกันบ้านค่ะทุกหายฉับพลัน เรามียาในตัวไม่ต้องกลัวอะไรละตอนนี้ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะส่งกันบ้านแค่นี้ค่ะ
อนุโมทนาค่ะอาอนง เรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะนี่นะคะมีการอักเสบนี้เราเห็นกรณีศึกษาที่พี่น้องใช้ปัสสาวะบำบัดดูแลตนเองก็คือดื่ม ดื่มน้ำสมุนไพรในตัวเรานี่นะคะแก้ได้นี่เห็นเห็นมา หลายท่านมากเลยนะคะเป็นข้อมูลที่เป็นเป็นข้อมูลใน ในการบันทึกเรื่องของการใช้ปัสสาวะบำบัดด้วยค่ะ ว่าสามารถที่จะใช้ในปัญหาเรื่องการอักเสบของระบบทางเดินปัสสาวะได้ได้เป็นอย่างดีอาอนงเป็นอีกท่านหนึ่งที่มีประสบการณ์ตรงได้เป็นผู้ทดลองแล้วก็เอามาแบ่งปันนะคะประสบการณ์นี้ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ว่า พอพอเรากินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าดีแล้วมันหายแล้วตอนนี้หายค่ะ
ค่ะค่ะอนุโมทนาค่ะจะได้เอาประสบการณ์นี้ไปแบ่งปันผู้อื่นได้ด้วยนะคะอาอนง ค่ะ ต่อไปเชิญ ค่ะจะเป็นอาเทศหรือน้องแทมคะอาเทศอาเทศจะส่งการบ้านอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อเชิญค่ะ